ในส่วนของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับจะขออนุญาตมีเรื่องมานำเล่าสู่พี่น้องประชาชน2เรื่องด้วยกันนะครับ เรื่องแรกก็จะเป็นเรื่องสำคัญที่ทางกระทรวงนะครับในวันเสาร์ที่จะถึงนี้ตัวผมเองจะเดินทางไปที่กรุงนิวยอร์กนะครับไปร่วมการประชุมของสหประชาชาตินะครับเกี่ยวกับเรื่องของกรรมาธิการประชากรและการพัฒนานะครับซึ่งสิ่งที่เราจะไปนำเสนอนะครับผมได้เคยนำกล่าวไปแล้วว่าจากที่เราได้ทำเวิร์กช็อปกันเมื่อวันที่ 7 มีนาคมที่ผ่านมานะครับและได้มีรายงานสมุดปกขาวซึ่งได้รับการเห็นชอบจากคณะรัฐมนตรีไปเมื่อวันที่ 9 เมษายนนะครับก็วันจันทร์ที่จะถึงนี้ ผมจะเป็นตัวแทนของประเทศไทยนะครับนำเสนอว่าประเทศไทยของเรามีแผนในการที่จะรับมือกับปัญหาประชากรอย่างไรนะครับ ซึ่งการเดินทางไปครั้งนี้นอกจากจะเป็นตัวแทนของประเทศไทยแล้วนะครับผมเองจะยังทำหน้าที่เป็นตัวแทนของประเทศในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกนะครับกว่า 70 ประเทศนะครับรวมไปถึงทั้งนิวซีแลนด์วานูอาตูโซโลมอนไอแลนด์แม้แต่รัสเซียรวมทั้งเซ็นทรัลเอเชียอย่างเช่นทาจิกิสถานคาซัคสถานต่างๆด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นครั้งแรกที่ประเทศไทยนะครับได้มีโอกาสเป็นตัวแทนของภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกนะครับเข้าร่วมการประชุมที่มีความสำคัญต่ออนาคตของโลกขณะนี้และที่สำคัญการประชุมครั้งนี้นะครับเป็นการประชุมครั้งที่ 57 และยังเป็นการเฉลิมฉลองการครบรอบ 30 ปีนะครับของการจัดประชุมครั้งแรกที่ประเทศอียิปต์นะครับดังนั้นก็จะมีความสำคัญในส่วนของเนื้อหาและสาระที่จะนำเสนอเพราะมากพอสมควรเพราะว่าเราจะแสดงให้เห็นว่าประเทศไทยนั้นเราได้เตรียมความพร้อมและมีแนวทางที่จะแก้ไขปัญหาอย่างไรนะครับซึ่ง นอกจากมีการประชุมแล้วนะครับก็จะมีการเสวนานะครับร่วมกับอีกหลายๆประเทศซึ่งผมเองก็จะเป็นหนึ่งใน panel นะครับที่จะขึ้นร่วมเสวนาด้วยนะครับในนามของประเทศไทย ครับประเด็นที่2ครับที่อยากจะขออนุญาตนำเสนอ เกี่ยวกับเรื่องเงินครอบครัวอุปถัมภ์ประมาณ 2,000 ถึง 3,000 บาทที่จะช่วยดูแลผู้สูงอายุยากจนนะครับก่อนอื่นต้องกราบขออภัยถ้าหากว่าการให้ข่าวนะครับก่อนหน้านี้ของกระทรวงพม.โดยอธิบดีกรมกิจการผู้สูงอายุนั้นอาจจะทำให้เกิดความสับสนเล็กน้อยนะครับขออนุญาตเรียนผ่านพี่ๆสื่อมวลชนนะครับว่า ในขณะนี้จนถึงวันที่ 15 พฤษภาคมนะครับทางกระทรวงพม.โดยกรมกิจการผู้สูงอายุนั้นจะเปิดรับคำขอรับเงินครอบครัวอุปถัมภ์นะครับสำหรับการช่วยเหลือผู้ดูแลผู้สูงอายุนะครับซึ่งพูดถึงกรมกิจการผู้สูงอายุแล้วไม่ได้แปลว่าต้องมาที่กรมอย่างเดียวนะครับท่านสามารถยื่นคำร้องได้ที่หน่วยงานของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ทั่วประเทศนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องขออนุญาตเรียนว่าทุกคำขอที่ได้รับเข้ามานั้นนะครับทางกรมจะนำเข้าคณะกรรมการพิจารณาเพราะว่าในสัดส่วนงบประมาณปี 2567 นั้นเราได้รับเงินสนับสนุนมาเพียงแค่ 1,107 ครอบครัวเท่านั้น แน่นอนนะครับมันยังไม่สามารถครอบคลุมได้ทุกๆผู้สูงอายุที่ต้องการความช่วยเหลือนะครับแต่ว่าในปี 2568 เราจะพยายาม ประสานงานกับสำนักงบประมาณเพื่อให้ได้งบประมาณเพิ่มขึ้น สำหรับเงื่อนไขในการที่จะได้รับเงินอุปถัมภ์นั้นนะครับก็จะต้องเป็นการดูแลผู้สูงอายุที่มีฐานะยากจนนะครับหรืออยู่เพียงลำพังถูกทอดทิ้งนะครับและครอบครัวนั้นก็รับเข้ามาดูแลนะครับหรือว่า มีบุตรหรือมีญาติที่ไม่มีรายได้หรือจำเป็นที่จะต้องออกจากงานทำให้สูญเสียรายได้นะครับท่านมีสิทธิ์ที่จะขอเงินสนับสนุนเหล่านี้ครอบครัวละ 2,000 บาทหรือในกรณีที่มีความจำเป็นนะครับก็จะให้ได้ถึง 3,000 บาทต่อครอบครัวนะครับแต่ว่าขออนุญาตเรียนว่าเบื้องต้นเราได้รับงบประมาณเพียงพอสำหรับการดูแล 1,107 ครอบครัวนะครับจนถึงสิ้นปีงบประมาณ 2567 ส่วนในปี 2568 นะครับเราจะพยายามให้ได้มากขึ้นแต่เท่าใดนั้นนะครับก็จะขอนำประสานงานกับสำนักงบและจะนำเรียนกับพี่น้องประชาชนนะครับในลำดับต่อไป เงินจำนวน 2,000 ถึง 3,000 บาทนี้จะได้ทุกเดือนนะครับไม่ใช่ได้เป็นครั้งเดียวแล้วจบจะได้ทุกเดือนและส่วนท่านที่ได้รับแล้วนะครับพอข้ามปีงบประมาณท่านจะยังคงได้สิทธินั้นอยู่นะครับและก็จะเพิ่มเติมครอบครัวเข้ามาเรื่อยๆถ้าหากว่าเราได้รับงบประมาณเพิ่มและสิทธิ์เหล่านี้ก็จะหมดไปนะครับเมื่อผู้สูงอายุท่านนั้นได้เสียชีวิตลงหรือมีลูกหลานนะครับเข้ามารับไปดูแลนะครับก็ขออนุญาตเรียนชี้แจงความเข้าใจนะครับไปยังพี่น้องประชาชนผ่านสื่อมวลชนทุกๆท่านด้วยนะครับ ครับก็ขออนุญาตนำเรียนข่าวเท่านี้ครับขอบคุณครับ
ค่ะรบกวนถามเรื่องปรับครม.นิดนึงค่ะหลายคนอยากมากเลยณวันนี้นายกส่งสัญญาณมายังไงบ้างหรือยัง
ยังไม่ได้ส่งนะครับ ก็ตามข่าวอยู่เหมือนกันนะครับซึ่งผมคิดว่าทุกครั้งที่มีการปรับครม.ก็จะมีการคาดการไปต่างๆนานานะครับแล้วก็ท้ายที่สุดแล้วบางครั้งนาทีสุดท้ายก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับดังนั้นจึงได้เรียนพี่น้องประชาชนว่าอย่าเพิ่งเป็นกังวลนะครับเพราะว่าการปรับครม.นั้นท้ายที่สุดแล้วนะครับก็จะต้องมีการปรับเปลี่ยนเพื่อความเหมาะสมในหลายๆมิตินะครับคิดว่าคงต้องเป็นภารกิจของพรรคแกนนำนะครับแล้วก็ทางท่านนายกรัฐมนตรีนะครับที่คงจะต้องรับไปพิจารณานะครับ
ในส่วนของพรรคเองเนี่ยค่ะจะมีการทบทวนไหมคะถ้าเกิดว่าเราต้องมีการปรับจริงๆค่ะ
วันนี้ในเมื่อยังไม่ได้มีการติดต่อมานะครับเราก็ทำหน้าที่ที่เราได้รับมอบหมายซึ่งเราดูแลกระทรวงพม.อยู่นะครับก็จะทำหน้าที่อย่างเต็มที่ถ้าหากว่ามีการพูดคุยเดี๋ยวถึงเวลานั้นเราค่อยมาพิจารณากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอบคุณครับ